คุณเชื่อในปาฏิหาริย์ไหมครับ เรื่องราววันนี้ คือหนึ่งในตำนานที่เล่าขานกันมากที่สุดของเมืองไทย เรื่องของพระเกจิผู้ยิ่งใหญ่ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ผู้ที่ชาวพุทธศรัทธาว่า ท่านเหยียบน้ำทะเลแล้วกลายเป็นน้ำจืดได้ หลวงปู่ทวดหรือสมณนามเดิมพระราชมุนีสามีลามะคุณูปมาจารย์ เป็นพระเกจิชื่อดังแห่งภาคใต้ ท่านเกิดเมื่อราวพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา โดยความเมตตาและปฏิปทาอันงดงาม ท่านได้รับยกย่องให้เป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สืบสานพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง เรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดเกิดขึ้นเมื่อหลวงปู่ทวดเดินทางมาทางเรือ เพื่อไปยังกรุงศรีอยุธยา ระหว่างทางเรือที่ท่านโดยสารเกิดติดลมพายุ ถูกพัดกลางทะเล อาหารและน้ำดื่มเริ่มร่อยหรอลง ลูกเรือและผู้โดยสารเริ่มท้อแท้สิ้นหวัง เพราะทะเลรอบตัวเต็มไปด้วยน้ำเค็มที่ไม่สามารถดื่มได้ แต่หลวงปู่ทวดกลับสงบนิ่ง ท่านลุกขึ้น ยกเท้าขึ้นเหนือผิวน้ำ แล้วเอ่ยคำอธิษฐานพร้อมกับเหยียบลงไปในทะเล ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นตรงหน้า น้ำทะเลรอบๆจุดที่ท่านเหยียบกลายเป็นน้ำจืดใสสะอาด ผู้โดยสารต่างพากันตักขึ้นมาดื่มอย่างกระหาย เรื่องนี้จึงกลายเป็นตำนานเหยียบน้ำทะเลจืด ที่เล่าขานสืบต่อมานับร้อยปี เรื่องนี้จะมองว่าเป็นปาฏิหาริย์ก็ได้ หรือจะมองว่าเป็นสัญลักษณ์ทางใจของผู้ศรัทธาก็ได้ แต่สิ่งสำคัญคือทุกครั้งที่เราเจอวิกฤตในชีวิต เหมือนกับอยู่กลางทะเลอันกว้างใหญ่และสิ้นหวัง บางครั้งสิ่งที่ช่วยเราได้ อาจไม่ใช่ปาฏิหาริย์ที่เปลี่ยนทะเลให้เป็นน้ำจืด แต่คือความสงบ ความศรัทธาและกำลังใจ ที่เรามีต่อกันและกัน เหมือนกับที่ผู้โดยสารบนเรือลำนั้น ได้รับกำลังใจใหม่ และรอดพ้นจากความสิ้นหวังด้วยศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่ทวด นี่คือเรื่องราวของหลวงปู่ทวดตำนานเหยียบน้ำทะเลจืด เรื่องเล่านี้ไม่ว่าจะจริงหรือเปรียบเปรย ก็ยังเป็นแรงบันดาลใจ ให้เราเชื่อมั่นว่า ในทุกวิกฤต ย่อมมีทางรอดเสมอ ถ้าคุณชอบเรื่องราวลี้ลับเรื่องเล่าพระเกจิและแรงบันดาลใจจากศรัทธา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าต่อไป ที่จะทำให้คุณขนลุก และอาจทำให้คุณมีกำลังใจในวันที่ท้อแท้ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ